สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวคุณยิ้มนะคะ วันนี้คุณยิ้มจะพาทำต้มแซ่บเนื้อค่ะ ง่ายๆนะคะ วันนี้ไปตลาดได้เศษเนื้อนะคะ เรียกว่าเศษเนื้อค่ะ โลละร้อยแปดสิบ ออกมาแค่ครึ่งโลค่ะ แพงไปเลยซื้อหนึ่งร้อยบาทค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ วันนี้ซื้อมาเป็นมัดนะคะ มัดละสิบบาทค่ะ ก็จะมีใบต้นหอมใบผักชี ใบผักชีฝรั่งค่ะ วันนี้ใส่สามอย่างเลยนะคะ แล้วก็มีถุงน้ำดีค่ะ ที่มันขมๆนะคะ เขาเรียกดีหรือบีนะคะ แต่เราเรียกดีค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูขั้นตอนการทำกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาต้มน้ำให้เดือดค่ะ น้ำเดือดแล้วใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปค่ะ สามตัวนี้ช่วยลดกลิ่นคาวเนื้อนะคะ เกลือค่ะ ใส่เกลือลงไปด้วยหนึ่งช้อนนะคะ ปิดฝารอน้ำเดือดค่ะ แล้วเราก็จะใส่เศษเนื้อของเราลงไปค่ะ มีสารพัดชนิดนะคะ ถึงเรียกว่าเศษค่ะ เป็นเศษเครื่องใน เป็นเศษเนื้อ สารพัดอยู่ในนี้นะคะ แต่เวลาต้มออกมาหอมหวานค่ะ อร่อย ต้มให้เปื่อยนะคะ เพราะว่าเขาจะออกเหนียวนิดนึงค่ะ ต้องใช้เวลาต้มประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะเรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราจะต้มให้เดือดนะคะ เราจะต้มไว้แบบนี้จนเดือดจนพร้อมรับประทานนะคะ หมายถึงว่ามันไม่เหนียวแล้ว มีฟองตักฟองออกค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้หอมมาก การต้มแซ่บเนื้อหรือแซ่บต้มแซ่บหมูนะคะ เราจะต้มไว้แบบนี้ค่ะ เวลาเราจะทานนะคะ เราก็ตักไปปรุงเครื่องอีกทีนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มต่อไปนะคะ เมื่อได้ที่แล้วเราจะนำมาปรุงรส เพื่อพร้อมเสิร์ฟกันค่ะ นี่นะคะ ต้มเนื้อของเราก็ ต้มเศษเนื้อของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันค่ะ เราจะนำมาปรุงรสให้แซ่บนะคะ เป็นต้มแซ่บเนื้อค่ะ เครื่องปรุงก็ปรุงตามใจชอบค่ะ น้ำปลาชูรส ผงปรุงรสสำเร็จรูป มะนาวค่ะ พริกผงค่ะ มีแค่นี้เองค่ะ ทีนี้ก็อร่อยแล้ว แล้วก็ใส่ดีหรือบีลงไปนะคะ ที่ทำให้รสขมค่ะ แซ่บมาก วันนี้แม่ค้าให้มาหนึ่งถุงค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ กลิ่นหอมมากบอกเลยค่ะ ลองทำดูนะคะง่ายๆ แค่ต้มเศษเนื้อใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วเติมเกลือลงไปค่ะ พอต้มเปื่อยแล้วเราก็มาตักเสิร์ฟแล้วก็ปรุงรสตามใจชอบค่ะ เดี๋ยวเราจะปรุงให้ดูนะคะ หน้าตาน่ารับประทานมาก ใครชอบเลือดก็ใส่เลือดลงไปตอนต้มได้เลยนะคะ แต่วันนี้เราไม่มีเลือดค่ะ เราไปตอนค่ำแล้วเลือดหมดนะคะ ก็เลยได้มาแต่ตัวขมนะคะ ตัว บี หรือตัว ดี นะคะ ใส่ชูรสลงไปค่ะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อยค่ะ ความเผ็ดค่ะ ใส่ความเผ็ดลงไป บางคนอาจจะหั่นพริกเม็ดลงไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันแล้วก็ความเผ็ดลงไปค่ะ พริกเม็ดสดนะคะ พริกสด น้ำปลาค่ะ ใส่ลงไปสองช้อนนะคะ เพราะว่าเราใส่เกลือไม่ไม่มาก ความเค็มจึงไม่ค่อยมีนะคะ ต้องใส่น้ำปลาลงไป บางคนไม่ต้องใส่น้ำปลาค่ะ เพราะว่าเขาเติมเกลือไว้เยอะแล้ว ตัวขาดไม่ได้ค่ะ มะนาวค่ะ ใส่ความเปรี้ยวลงไปค่ะ ใส่ลงไปปุ๊บอร่อยเลยค่ะ เราชอบเปรี้ยวมากเราใส่ลงไปสองชิ้นค่ะ บางคนอาจจะชอบเผ็ดมากๆ ใส่พริกสักสองช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ เราใส่ไปหนึ่งช้อนนะ หนึ่งช้อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ โรยความหอมลงไปด้วยใบหอม ใบผักชีแล้วก็ใบผักชีฝรั่งค่ะ เท่านี้ก็เป็นต้มแซ่บเนื้อได้แล้วค่ะ ใครชอบขมก็ใส่ขมลงไปนะคะ ใครทราบบอกหน่อยเขาเรียกว่า บี หรือว่า ดี บี วัวหรือ ดี วัวนะคะ ที่ทำให้ขม แต่เราชอบเรียก ดี วัว เพราะว่า ดี ไก่มันขม เราก็เรียก ดี วัว บางคนเรียก บี นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เรียกได้ทั้งสองแบบ เราชอบใส่ผักเยอะๆค่ะ เพิ่มสีสันแล้วก็เป็นคนที่ชอบทานผักด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เติมขมลงไปค่ะ เกือบลืม จริงๆเราชอบใส่ความขมนะคะ ชอบความขมมาก เวลาสั่งชอบแบบว่าใส่ขมด้วย เวลาไปทานในร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารอีสาน เติมขมเล็กน้อยนะคะ คุณยิ้มไม่มีหวานค่ะ มีแต่ขม คนให้เข้ากันแล้วก็พร้อมรับประทานค่ะ สำหรับต้มแซ่บเนื้อในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ